สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
บ
Mthai ข่าวภาคซ่า
โหยังอุตส่าห์จำได้แล้วเนี่ย
พี่เต้
เฮ้ยวันนี้นะครับเป็นวันที่แบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกแบบว่าเป็นวันที่
วันนี้ แปลกมากๆ
แปลกแล้วมีชีวิตชีวามากกว่าวันอื่นเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งทำรายการมาเนี่ยเหมือนเดจาวูทุกวันเลยเพราะเจอแป้งตลอด
โอ้โหพูดอย่างนี้แป้งโกรธนะ
วันนี้ แบบเฮ้ยบางทีแบบเฮ้ยถ่ายเทปซ้ำมาเลยได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่วันนี้โจอี้กลับมาแล้วนะฮะ
ค่ะก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าหายไปนานเลย2 อาทิตย์ด้วยกัน
เป็นแบบว่าไม่สบายนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กลับมาเนี่ยนะครับเป็นวันพิเศษด้วยเพราะกลับมาทำงานในวันเกิดตัวเองฮะวันนี้เป็นวันเกิดของโจอี้นะฮะโอ้โหแสดงความยินดีให้ด้วยนะ
เป็นวันพิเศษ ขอบคุณค่ะก็ขอพรนะคะจากคุณผู้ชมนะคะให้เป็นแฟนของรายการ
สวัสดีครับ ขอพร
Mthai ข่าวภาคซ่านานๆนะคะให้รักรายการมากๆส่ง
ขอพร
SMS เข้ามาเยอะๆนะคะ
นะครับร่วมกันส่ง SMS นะครับเข้ามาว่าให้แสดงคำอวยพรก็ได้
ใช
ให้พี่โจ่อี้นะวันนี้ให้โจอี้แบบว่าเป็นยังไงอยากให้พี่โจอี้สวยขึ้นให้พี่โจอี้มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามว่านะว่าหายไป2
ส่งมาได้
อาทิตย์แล้วไปไหนอะไรอย่างงี้ห้ามว่า
นะ
ค่ะแล้วอย่าลืมประเด็นของเรานะคะวันนี้ก็เช่นเคยว่าเราจะมีประเด็นเกี่ยวกับ
ครับ
SMS มาให้พูดคุยกันด้วยวันนี้นะคะประเด็นของเราก็คือเห็นด้วยหรือไม่ค่ะกับการที่รถทัวร์เนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยจะมีภาพเพ้นลายรอบคันเลยก็จะยกเลิกแล้วเห็นด้วยหรือเปล่า
ครับ โอ้โหจริงปะเนี่ยเขาจะยกเลิกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องเถียงกันนี่ต้องเถียงกันนะครับ SMS นะครับที่ใครก็ตามแต่นะครับที่ยังไม่เคยสมัครนะสมัครง่ายๆครับ
ใช่
A ครับ482 5555ครับ10 บาท10ข้อความครับถ้าเกิดว่าแชทมันจนจุใจแล้วมันหมดเนี่ยนะครับพิมพ์ B ครับ482 5556ครับเหมือนกันเลย10 บาท10ข้อความไม่มีการใช้อะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับมากกว่านั้นถ้าเกิดอยากให้เราเห็นหน้ากันนะครับ482 5553ครับ15 บาทเห็นหน้าทั้งรายการครับนะฮะ
เย้ส่งคอนเข้ามาเยอะๆนะคะเอาละค่ะอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าไปสู่ช่วงแรกของเราดีกว่าค่ะกับช่วงข่าวซ่า
ครับ
ช้าอีกแล้วนี่อุตส่าห์หายไป2 อาทิตย์นะ
ยัง จับอาการไม่ถูก
อันดับ
นะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย Tree Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปิด
สูงมาก
ครับเอาล่ะมาเข้าอันดับที่5เลย
อันดับที่5กันเลยดีกว่าค่ะมีเรื่องตะลึงเกิดขึ้นนะคะกับหมู2ตัวว่ายน้ำ 1.5 กิโลเมตรกลับบ้าน
น่ารักมากๆนะ
น่ารักนะโจอี้ว่ายไม่ไหวนะเป็นกิโลเนี่ยหมูว่ายไหวค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์พิลึกนิดนึงค่ะเกิดขึ้นที่สกอตแลนด์นะคะเมื่อหมูตัวผู้แล้วก็หมูตัวเมียเนี่ยว่ายน้ำข้ามทะเลกลับบ้านเองเพราะว่าเจ้าของเนี่ยคุณเจมส์คาเมรอนเนี่ยเอาไปปล่อยที่เกาะ
น่ารัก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  ฮะเจมส์แคเมรอนชื่อคุ้นๆนะ
ฮะ
นะ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันเป็นเจ้าของหมูตัวนี้นะคะนี่มีภาพให้ชมกันด้วยคือหมู2ตัวนี้นะคะเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียค่ะชื่อว่าแมรี่กับทัฟเฟิลค่ะเขาก็เอาไปปล่อยที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์บนเกาะลองกาซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีพวกหนองน้ำมีป่าซึ่งเจ้าของเนี่ยคุณเจมส์เนี่ยก็บอกว่าเขาน่าจะชอบนะความเป็นจริงแล้วแต่หมู2ตัวนี้กลับคิดถึงบ้านว่ายน้ำ1กิโลเมตร
ไม่ใช่ คนเดียวกันไม่ใช่คนเดียวกัน โอ้โห ครับ
1.5 กิโลเมตร
โอ้โห
กลับมาบ้านซึ่งคนที่พบนะเขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่า2ตัวเนี้ยเป็นแมวน้ำคุณผู้ชม
เฮ้ยโอ้โห นี่เป็นหมู เฮ้ยไม่มั้ง ไม่
คือไม่ใช่เห็นรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นหมูไง
พี่ว่าเหมือนกุ้งมากกว่า ต่อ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 
กุ้งอะไรเนี่ยฮะ
กุ้ง lobster กุ้ง lobster
นี่ อ๋อ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะแล้วเขาบอกว่าคนที่พบเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเขาเนี่ยไปเดินอยู่ที่ชายหาดแล้วก็บอกว่าพวกมันเนี่ยคงไม่ชอบอยู่เกาะคิดถึงบ้านก็เลยพากันว่ายน้ำกลับมาที่บ้านนะคะคุณเจมส์กอสวัย31
อ่า อืม อ่า อืม
ปีเนี่ยได้ไปพักผ่อนที่ริมหาดเวสเตอร์ลอสนะคะก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่านึกว่ามันเป็นแมวน้ำอย่างที่โจอี้เล่าไปแต่ว่า
อืม
ตอนหลังเนี่ยก็ตกใจมากที่ว่าเป็นห
เออนะ
มูสองตัว พากันกลับบ้านแล้วเขาก็ต้องกลับบ้านไปทีนี้เจ้าของเนี่ยก็มารับแล้วก็กลับไปเลี้ยงที่บ้าน
โหเออเราไม่น่าเชื่อนะว่าหมูเนี่ยว่ายน้ำแล้วกลับบ้านได้ด้วย
ใช
หมู่นี่ฉลาดกว่าสัตว์หลายๆชนิดนะเนี่ยเฮ้ยจริงๆเรื่องนี้น่าทำหนังนะแบบเบบภาพภาคสี่อะไรเงี้ย
มันจะสั้นไปไหมพี่เต้เพราะว่ามีแค่ช็อตหมูกับหมูว่ายน้ำกลับบ้านเนี่ย
เฮ้ยโหเป็นเรื่องราวการผจญภัยของหมูน้อยสองตัวไง
อืม
ที่แบบคิดถึงเจ้านายแล้วว่ายกลับอะไรเงี้ยโหน่ารักมากๆนะ
เออ อย่าเสียเวลาดีกว่า
เอาล่ะ อ่ะมาถึงอันดับที่ 4 บ้างครับ นี่เลยทุบสถิตินะครับ หนูน้อยอินเดียนะครับ มีนิ้วรวมถึง 34 นิ้วด้วยกันครับ
รวมนิ้วเท้า
รวมแล้ว 34 นิ้วครับ
จริงมะเนี่ยพี่เต้เราสองคนนี่รวมกันเป็น40นะ
ใช่ครับ ไม่ธรรมดาครับ ใช่
แต่น้องคนเดียวมี34เลย
ถูกต้องฮะ
โหเยอะมาก
คือเท่ากับเราคนครึ่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่เยอะมากๆนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นกับเด็กชายนะครับ เด็กชายเนี่ยชื่อไทยมากเลยนะ ชื่อเด็กชายเอกชาติสเสนานะนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นคนอินเดียนะครับ นี่เลยคือน้องคนนี้นะครับเขามีอายุแค่1ขวบนะครับ เกิดมาเนี่ยมีมือเนี่ยนะครับนิ้วที่มือเนี่ย7นิ้วนะฮะ
อืม
ข้างละ7นิ้วนะแล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยข้างละ10นิ้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีนิ้วโป้งครับโหเยอะมากๆนะฮะรวมแล้วเป็น34นิ้วนะครับเขาอาศัยอยู่ที่รัฐอุตระนะครับประเทศอินเดียนะครับทางตอนเหนือของอินเดียนะครับซึ่งแพทย์เนี่ยได้พยายามศึกษานะครับวิธีที่จะสร้างนิ้วโป้งให้กับน้องคนนี้นะครับน้องเอกชาตินะว่าเฮ้ยจะทำไงดีให้สร้างนิ้วโป้งเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือหลายคนอาจจะงงว่าโอ้โหมีนิ้วตั้ง7นิ้วจะสร้างทำไมนิ้วโป้งแต่จริงๆแล้วนิ้วโป้งเนี่ยครับคือนิ้วที่เป็นประสาทควบคุมนิ้วต่างๆนะครับถ้าเกิดเราไม่มีนิ้วโป้งเนี่ยเราจะกำอะไรไม่ถนัดแล้วก็จะควบคุมนิ้วได้ไม่ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ เออ อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับ ถูกต้องเขาเลยพยายามที่จะสร้างนะครับนิ้วโป้งให้กับเด็กนะครับส่วนเขาบอกว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการ ความผิดปกติจากพันธุกรรมนะครับที่สืบทอดผ่านสายโลหิตนะครับของครอบครัวนะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยแม่ของเด็กชายเนี่ยตกใจมากนะครับเมื่อค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็พบว่าลูกตัวเองเนี่ยได้ทำลายสถิติกินเนสบุ๊กไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าเด็กชายที่มีนิ้วมากที่สุดในสถิติโลกที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยมีเป็นชาวจีนมี
อ๋อ ค่ะ
31 นิ้ว ซึ่งได้รับการผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งน้องคนนี้น้องเอกชาติเนี่ยซัดไป34อันนี้
ค่ะ
ทำลายสถิติแล้ว
ทุบสถิติไปเลย
ถูกต้องฮะ
ก็หวังว่าทางการแพทย์เนี่ยจะช่วยให้น้องมีนิ้วโป้งขึ้นมาได้น้องก็จะได้เป็นปกติ
ครับ ใช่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 อ่ะเป็นเอาใจช่วย
อ่ะไปสู่อันดับที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
นอกจากเป็นวันเกิดโจอี้แล้วเนี่ยก็มีข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ กับการลดค่าไฟ
อ่า
6 สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
เริ่มเดือนนี้เลยนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ กรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ ได้ลดค่าไฟ 6 สตางค์ต่อหน่วยเป็นเวลา 6 เดือนค่ะ
โอ้โห
โดยมีการวอนรัฐบาลใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาดูแลโครงการเนี่ยบอกว่าให้คือดูแลโครงสร้างพลังงานทั้งหมดใหม่เนี่ยให้ทำต่อเนื่อง
อืมหืม
โดยนายดิเรกลาวันศิรินะคะ ประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพเนี่ยได้เปิดเผยว่ากกพเนี่ยจะนำเงินที่เรียกคืนจากการลงทุนที่ต่ำกว่าแผนของการใช้ไฟฟ้าทั้ง 3 แห่งไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่ากฟผนะคะ แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่ากฟผและการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ระหว่างปี 2551 ถึง 2553 นะคะ คือเรียกเงินกลับมาเนี่ยเพื่อมาลดค่าไฟอัตโนมัติหรือ FT ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกรายเลยค่ะ โดยจะลดประมาณ 6 สตางค์ต่อหน่วย เป็นเวลา 6 เดือน นับตั้งแต่เดือนนี้นะคะ จนถึงเดือนธันวาคมนี้เลย คิดเป็นเงินเนี่ยประมาณ 4,500 ล้านบาท
หืม
ก็ไม่เยอะนะ <laughs> ความจริงแล้วก็ดูเป็นเบาๆยังไงไม่รู้
ไม่เยอะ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 เงินพวกนี้นี่เราสองคนจับกันตลอด
ไม่เยอะนะ ใช่
จับ
พอเพื่อลดภาระค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชน
กันบ่อย
และก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ ที่ใช้ไฟฟ้าเกิน90 หน่วยต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยกฟผ.เนี่ยจะเริ่มใช้มาตรการค่าไฟใหม่นี้เนี่ยตั้งแต่รอบบิลกรกฎาคมนี้อย่างที่บอกไปก็คือวันที่
อืม
21 นะคะ จนไปถึงธันวาคมเลย โดยผู้ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยในความรับผิดชอบของกฟผ.เนี่ยมีจำนวน 15 ล้านรายด้วยกันนะคะ จาก
อืม
ผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งหมด 17 ล้านราย โดยผู้ใช้ไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ยเข้าข่ายการใช้ไฟฟ้าฟรีเนี่ย 90 หน่วยจำนวน 8 ล้านราย คิดเป็นค่าไฟต่อเดือนละเท่าไหร่รู้ไหมคะคุณผู้ชม
อืม เท่าไหร่ครับ
1,100 ถึง 1,200 ล้านบาท
อือหือ
แล้วต่อปี คือวันนี้อ่านข่าวเนี่ยข่าวนี้ปวดหัวมากนะ
ต้อง คูณได้ไหม
ต้อง
ต้อง
นับนิ้วไม่ถูกเลย
พี่ต้องคูณได้ไหมพี่มีนิ้วแค่ 10 นิ้วด้วยนะอืม
ต่อปีนะ ต่อปีเนี่ยเป็น 13,200 ถึง 14,400 ล้านบาทต่อปีคุณผู้ชมคะ
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยในการลดของค่าไฟก็ตามแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะ
้ อืม เราต้อง
เพราะว่า
มีสติแล้วก็มีสามัญสำนึกในการใช้ไฟด้วย
ใช่ ไม่ใช่แบบว่ารัฐบาลลดให้ก็เปิดกันใหญ่เลย
อืมใช่
ไม่เปิดแอร์ทิ้งไว้ เปิดไฟทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันลดไฟฟ้าด้วยนะคะอ่ะ
อืมครับ มาสู่ข่าวอันดับที่2ครับแท็กซี่หื่นครับขอข่มขืนเหยื่อนะครับสั่งแก้ผ้าก่อนชิงทรัพย์ครับนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับสน.ตลิ่งชันเนี่ยนะครับแถลงข่าวจับกุมนะครับคนขับรถแท็กซี่เนี่ยกระทำอนาจารผู้โดยสารนะครับคือผู้ต้องหาเนี่ยชื่อว่านายณัฐพลหรือฟุกนะครับปาระกวงนะครับณอยุธยาครับอายุ
ค่ะ
26 ปีนะครับ
ม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับนะครับได้บริเวณหน้าอู่แท็กซี่นะครับเขตบางพลัดนะครับซึ่งสืบเนื่องมาจากวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนางสาวใจนะครับเป็นนามสมมุตินะครับ
ค่ะ
ได้เรียกแท็กซี่นะครับที่มีนายณัฐพลเนี่ยเป็นคนขับอยู่นะครับหลังจากคนขับเนี่ยพาไปส่งเนี่ยแถวย่านบ้านพักที่บ้านหมู่บ้านชัยพฤกษ์นะฮะเขาก็บอกว่าระหว่างทางเนี่ยนายณัฐพลเนี่ยก็ได้พูดจาข่มขู่นะครับบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
จะข่มขืนแล้วก็พาออกนอกเส้นทางนะครับซึ่งนางสาวใจเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยคือพยายามที่จะพูดจาบ่ายเบี่ยงนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยขอเถอะพี่อะไรเถอะพี่แต่ก็ไม่เป็นผล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สุดท้ายนะครับนายณัฐพลเนี่ยก็ขู่ให้ถอดเสื้อผ้า นะครับถอดเสื้อผ้านะครับแต่ว่าก็โชคดีครับที่แค่ถอดเสื้อผ้าแล้วเสร็จเขาก็เนี่ยหนีกันไปได้โดยปลอดภัยนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่โดนจับเนี่ยนะครับนายณัฐพลเนี่ยถูก
อุ๊ย
ได้รับการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีเหตุผลที่จะข่มขืนคือต้องการแค่จะให้หญิงสาวเนี่ยถอดเสื้อผ้าเพื่อจะปล้นชิงทรัพย์ไป
อืม มันก็ไม่ได้อยู่ดีไง
จริงๆมันก็ไม่ถูกอยู่ดีนะฮะ
เออมาพูดจาอย่างงี้
ซึ่ง ใช่ครับหวังที่แค่ชิงทรัพย์เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ที่เป็นหนี้อยู่นะครับก็บอกเจ้าหน้าที่แบบนั้นนะครับแล้วก็พอหลังจากการสืบประวัติเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ยประวัติผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเคยถูกจับนะในท้องที่เดิมมาแล้วคือสน.ตลิ่งชันเนี่ยคดีเสพยาเสพติดมาแล้วด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยได้แนะผู้โดยสารนะครับว่าจริงๆแล้วการนั่งแท็กซี่ถูกต้องโดยเฉพาะที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ควรจะนั่งที่เบาะหลังเท่านั้น
ใช
อย่านั่งเบาะหน้าครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
่
เรายังเปิด กระโดดออกไปได้ถูกไหม่ครับยังวิ่งหนีเข้าสถานที่ต่างๆได้แบบว่าพูดจา
ใช อืม
แบบเรียกว่าพูดจาหวานล้อมแล้วใช้ทีเผลอหนีได้ทันถ้าเกิดอยู่ข้างหน้าทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเพราะเขาคว้าจับไว้ทำอะไรจับไว้เนี่ยแย่เลยเคยเห็นไหมครั่บในเวลาขับปุ๊บ
ค่ะ ถูกต้อง ใช
แบบว่าเจ้าคนขับแท็กซี่เนี่ยกำลังจะทำอะไรไม่ดีโห
อา
รัดคอเลยรัดคอ
โอ
เลย
้
ให้ชนไปเลยมันตายกว่าเราแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งอยู่เบาะหลังดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ ใช่เบาะหลังแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้หญิงนะคะว่าบางคนไม่กล้าไปนั่งหลังหลังพี่คนขับเพราะว่ากลัวแบบว่าพี่เขามองกระจกแล้วมามองเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วตำแหน่งตรงนั้นนะคะเป็นที่ที่ดีสุดเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยเขาจะหันมาทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม อ๋อ ใช่ โอ้โหอันนี้นี่ถูกต้องเลยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการจดจำข้อมูลนะครับรายละเอียดของแท็กซี่เอาไว้นี่สำคัญมากนะครับ
อา ถูกต้อง ใช่ โจอี้จำแม้กระทั่งรูปพรรณสันฐานนะ ชะโงกไปดูเลยว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบ้านอยู่ไหนฮะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
คือไม่ดูมิเตอร์เลยอย่างนี้
ไม่ดู ดูชื่อเราจำเอาไว้เลยนี่ก็ฝากเตือนคุณผู้หญิงด้วยนะคะยังไงระมัดระวังตัวกันด้วย
โอเคฮะ อืมครับ อืมครับ
ไปสู่ข่าวอันดับที่1กันเลยดีกว่าค่ะกทมเตรียมเปิดตัว Read on the Move นะคะจุดอ่านหนังสือบนรถยนต์ค่ะเอ้ยบนรถเมล์
อืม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 
ก่อนหน้านี้คือเปิดบนรถแท็กซี่ไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้บนรถเมล์บ้างนะคะนางทยาทีปสุวรรณค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะกล่าวว่าในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เนี่ยกทมเนี่ยจะเปิดกิจการ Lead on the Move ค่ะเป็นการร่วมระหว่างขสมก.กับกทม เพื่อที่จะส่งเสริมการรักการอ่านให้กับประชาชนนะคะ
อืม
โดยจุดอ่านหนังสือบนรถประจำทางเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 สายด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ว้าว
จำนวนรถเมล์เนี่ยก็คือ 108 คันพี่เต้
โอ้โหไม่น้อยไม่น้อย
ก็คือกระจายไปทั่วกรุงเทพเลยและที่สำคัญนะคะ
อืมอืม
เป็นโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากที่โจอี้บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือรักการอ่านบนรถแท็กซี่
ครับ
ได้เปิดโครงการไปแล้วเนี่ยจำนวน 500 คัน
อืม
แท็กซี่ก็มีไปแล้ว 500 คันด้วย เพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านและเป็นเมืองหนังสือโลก
อื
ของกทมเลยนะคะ
ม อืม
นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่ารถคันไหนเขาจะมีสติ๊กเกอร์ของโครงการแปะเอาไว้
อืม อื
ใช
มอื่มอืมอืม
และที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการเปิดรับบริจาคหนังสือบริเวณสำนักงานเขตหน่วยงานในสังกัดนะคะ
อืม
รวมถึงห้างเทสโก้โลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
อ
ใครจะบืริจาคหนังสือด้วยก็ได้
ม อืมครับ
นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะพี่เต้
อืม
การรักการอ่านครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่แบบทำอย่างจริงจัง เพราะว่ามีการเปิดตัวห้องสมุดนะคะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยห้องสมุดของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีแต่นักเรียนที่ใช้ได้ แต่ครั้งนี้นะคะเขาก็เปิดไป
อืม
50 แห่งในโรงเรียนนะคะ หลังจากที่เด็กๆเลิกเรียนกันแล้วเนี่ยประชาชนธรรมดาเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ เพื่อที่จะมีการส่งเสริมการรักการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเสาร์อาทิตย์ด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีที่โรงพยาบาลในสังกัดกทมทุกแห่งเลย และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีที่สำนักงานเขตหน่วยงานในสังกัดกทมนะคะ รวมถึงห้องสมุดเรือนจำสถานพินิจโรงพยาบาล มูลนิธินะคะ และจัดทำห้องสมุดขึ้นสำหรับเพื่อคนพิการด้วยทั้งนี้นะคะ การทำโครงการครั้งนี้เนี่ยเป็นการขยายโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือกัน แล้วก็รักการอ่านเพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นประเทศที่แบบว่าอ่านหนังสือน้อยมากพี่เต้เฉลี่ย
อืม
รู้สึกว่าจะ7บรรทัดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
ต่อวัน
ต่ออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืมโอ้โห
คือน้อยมากครั้งนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ประชาชนจะได้รักการอ่านกัน
ใช่ครับ ถือเป็นกิจกรรมดีๆนะเพราะว่า
ใช่
ส่งเสริมนะแบบว่าเฮ้ยบางทีเรานั่งรถกลับเนี่ยเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ววันนี้เนี่ยเราหยิบหนังสือเข้ามาอ่านได้คือจริงๆเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
คืออ่านหนังสือในรถเมล์เนี่ยไม่ได้เสียสายตาเลยหรอกเพราะรถวิ่งช้าอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะยกเว้นสาย8อันนี้จะ booster หน่อยจะอ่านไม่ได้นะนี่จะอ่านไม่ได้นี่เน้นไวเน้นไว
อันนี้ก็ อันนี้ ตาจะลายนิดนึง
เอาเป็นหนังสือภาพอย่างเดียวงั้น นะแต่เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับก็โอ้โหขอบคุณนะที่แบบว่ารัฐบาลว่าทำอะไรดีๆออกมาให้เรา
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนแล้วก็เยาวชนของชาตินะคะ ได้มีการรักการอ่านกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
มาอ่าน SMS กันดีกว่า
ครับ
นี่เลย Happy Birthday โจอี้สุดสวย สาวสวยเสียง
เสียงแสบแก้วหู
หุยทำไมอ่ะ
<laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะน้องสาวพี่ออยขอบคุณพี่ออย
คือ พี่ออยขอบคุณมากนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไงคะ หายไป2อาทิตย์นะคะ กลับมาเลยเสียงแบบว่าเดซิเบลสูงนิดนึง
แป๋น <laughs> ทักทายพี่ๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะซันนี่
ซันนี่ไม่
เย่
นี่สวัสดีคุณแป๊ะโช น้องข้าวโพดน้องเต้เต้น้องมาเฟียรักและคิดถึงทุกคนคุณเคทีครับสวัสดีคุณเคทีเช่นกันครับ
สวัสดีคุณแป๊ะชน KT สวัสดีค่ะทักทายทุกคนเลยนะคะ ย้ำกันนิดนึงค่ะกับ SMS นะคะ เห็นด้วยหรือไม่กับการที่รถทัวร์เนี่ยจะมีลวดลายอยู่บนรถทัวร์
ถูกต้องครับนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับถกเถียงกันในประเด็นนี้นะครับอย่าลืมส่ง SMS เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับเอาล่ะกลับมาช่วงหน้าครับพบกันอย่าดีแต่ปาก
พักสักครู่ค่ะ